สูตรลดไขมันเลว สิบ กิโล ป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบแตกอุดตันผอมง่ายๆ ใน หนึ่งถึงสอง เดือน ลดพุงเร่งด่วน ลดไขมันเลว สิบ กิโล ป้องกันสมองตีบแตกอุดตัน คุณต้องรู้จักตัวเองก่อน มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง คุณต้องรู้ว่ารอบเอวกี่เซน คุณหนักกี่กิโล สูงเท่าไหร่ รอบเอวเป็นเซนติเมตรหารส่วนสูง ถ้าเกิน ศูนย์จุดหก คุณเสี่ยงเป็นโรคสมองตีบแตกอุดตัน เบาหวานมีไหม ความดันมีไหม สูบบุหรี่ไหม ดื่มเหล้าไหม คุณยังดื่มล็อตนี้อยู่ แอลกอฮอล์นะเร่งสมองตีบเหล้าแอลกอฮอล์ทำให้แก่เร็วตายเร็วนะครับแอลกอฮอล์เท่ากับไขมันพอกตับแก่เร็ว สมองเสื่อมแอลกอฮอล์นะมันเป็นพลังงานว่างเปล่า ไม่มีสารอาหาร มีแต่สารพิษ และมีแต่ความอ้วนความแก่ความตาย งานเลี้ยงโอเค ผู้หญิงเบียร์อย่าเกิน หนึ่งถึงสอง กระป๋อง ผู้ชายอย่าเกิน สองถึงสาม กระป๋องถ้าจะดื่ม แต่ไม่อยากให้ดื่มเลย ถ้าคุณจะดื่มคุณไปดื่มไวน์แดงแทนแต่ก็อย่าเยอะไวน์แดงมันมีพฤกษาเคมีเวราทรอลที่มันช่วยชะลอวัยนะเรื่องชะลอวัยใครสนใจอยากศึกษาเพิ่มขอดูความรู้ใน inbox หมอพิมพ์ว่าย้อนวัยลดพุงลดโรคหน้าเด็กเริ่มที่ความคิดคุณต้องบอกตัวเองอย่างนี้ฉันเป็นคนผอมและแข็งแรงฉันทำได้จิตใต้สำนึกคุณฟังเสียงคุณอยู่ตลอดเวลา สมัยก่อนที่หมอมาเรียนเรื่องนี้นะผมก็จริงเหรอฉันเป็นคนสำเร็จฉันเป็นคนเก่งสมัยหมอเด็กๆเลยนะฉันเป็นคนแข็งแรงฉันเป็นคนมีวินัยก็พูดกับตัวเองไปผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันจริงไม่จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยมันฟังคุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังพูดกับตัวเองว่าฉันอ้วนมีแต่กับป่วยกับป่วย ดังนั้นป้องกันสมองเสื่อมป้องกันเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตันและลดไขมันเริ่มที่ความคิดสูตรหมอโอ๊คนะฮะนอกจากคุณจะสุขภาพดีแล้วคุณจะต้องชีวิตดี คุณจะต้องอารมณ์ดี คุณจะต้องอายุยืน ถ้าคุณอยากจะลดพุงลดไขมันเลวแบบเร่งด่วน สิบ กิโล คุณต้องเข้าใจว่าร่างกายคุณนะใช้พลังงานจาก สอง สารอาหารใหญ่ๆ หนึ่ง คาร์โบไฮเดรต สอง ไขมัน โปรตีนก็ใช้ได้ แต่โปรตีนจะถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลเหมือนกัน แต่คนไทยส่วนใหญ่กินโปรตีนไม่ค่อยถึง ให้คุณกินโปรตีนมากขึ้น และลดสิ่งนี้แล้วคุณจะผอมเร็วนะลดขนมปังขาว การที่คุณกินขนมปังขาวทุกวันมันทำให้น้ำตาลในเลือดคุณสูง คนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดคุณต้องลดขนมปังมันดัชนีน้ำตาลมันสูงกว่าน้ำตาลขาวอีกลดบิสกิตลดพายลดขนมปังเนยสดโมจิเบอร์เกอร์เลิกขนมปังกรอบแยมนมข้นหวานคนที่เป็นเบาหวานไตเสื่อมไตวายเร็วความดันสูงคุณมันลองสังเกตดูเวลาที่คุณมีโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยมันไม่มีแค่โรคเดียวมันมาพร้อมกันหมดเลย สี่ห้า โรคข้อที่สองลดละเลี่ยงเลิกแป้งที่ทำเป็นขนมปังคุกกี้พายขนมลูกเต๋าแซนด์วิชทุกอย่างพวกนี้มันจะทำให้คุณดื้ออินซูลินสาเหตุที่ทำให้คนสมองแตกคือหลอดเลือดสูญเสียความยืดหยุ่นดังนั้นถ้าคุณอยากเส้นเลือดสมองแตกอยากตายเร็วอยากแก่เร็วนะคุณดื่มพวกนี้เยอะๆลองไปถามหมอศัลยกรรมประสาทดูนะครับสาเหตุที่คนเป็นผักนอนติดเตียงเนี่ยส่วนใหญ่เหล้ารองลงมาก็คือความดันสูงแล้วขนมปังที่หมอบอกมันทำให้คุณดื้ออินซูลินดื้ออินซูลินเท่ากับหลอดเลือดแข็งตัวความดันสูงเกิดอะไรขึ้นเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดฝอยในไตเสื่อมโปรตีนรั่วในไตไต ไวน์แล้วกินขนมปังตอนเช้าเยอะๆ หรือเกิดอะไรขึ้นน้ำตาลเกิดไขมันพอกตับไขมันพอกตับมาจากน้ำตาลและส่วนใหญ่คนไทยเราเนี่ยกินน้ำตาลเยอะแต่น้ำตาลไม่จำเป็นต้องหวาน แต่หมอเจอคนไทยเยอะมากที่มาตรวจกับผมกินขนมปังกินข้าวขาวกินเส้นไขมันพอกตับเยอะมากคุณหายได้นะครับใครอยากหายขอดูคลิปไลฟ์หมอเพิ่งไลฟ์เรื่องไขมันพอกตับพิมพ์ว่าไขมันพอกตับสูตรอาหารลดความดันป้องกันสมองตีบแตกอุดตันเขาเรียกว่า DASH diet หรือการกินเพื่อหยุดโรคความดันสูงเกี่ยวยังไงกับโรคสมองตีบแตกอุดตัน มันเกี่ยวเพราะความดันสูงทำให้เส้นเลือดสมองคุณตีบแตกอุดตัน ความดันลดพุงยุบเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตันก็ลดลง Dietary approach to stop hypertension คือกิน whole grain ข้าวไม่ขัดสีควินัวเป็นข้าวที่โปรตีนครบ ใครยังไม่มีกินรีบหาควินัวมากินแทนข้าวขาว ใส่หม้อแรงดันนิดนึงควินัวใครไม่รู้ขอดูสูตรควินัวหมอพิมพ์ว่าควินัวถั่วเลนทิลถั่วลูกไก่ที่หมอกินทุกวันแล้วหมอแนะนำให้คนไข้กิน แล้วคนในโซนสีฟ้าที่อายุยืนเขากินกันเลนทิลควินัวถั่วลูกไก่เมล็ดฟักทอง อันนี้ดีมากๆเลยเมล็ดฟักทองไม่เคลือบเกลือ DASH Diet เกลือต่ำเพราะเกลือที่สูงเร่งความดันสูง และเมล็ดฟักทองมีเกลือแร่ลดความดัน นั่นก็คือเกลือแร่แมกนีเซียม ความดันของเราคือแรงดันที่เลือดกระแทกกับผนังหลอดเลือด หลอดเลือดแดงเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อมันใช้แมกนีเซียมในการคลายตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความดันสูงหลอดเลือดแดงขยายไม่ได้ แตกตาย คนที่เป็นความดันสูงเสริมแมกนีเซียมซะ แมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ที่คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยขาดไปไม่มีกินลองดูสูตรหมอได้ พิมพ์ว่าแมกนีเซียม DASH Diet ที่จะลดความดันและลดพุงลดน้ำหนักคุณได้ เพื่อนๆระวังเครื่องปรุงซอสปรุงรสที่เค็มซีอิ๊วน้ำปลา หรือว่าสำเร็จรูปพวกนี้นะครับระวังให้ดี พวกนี้คือความดันสูงแล้วก็บวมน้ำอ้วนน้ำมันหอยเลือกสูตรลดเกลือ แล้วก็ถ้าคุณความดันสูงไปเสริมแมกนีเซียมซะแมกนีเซียมช่วยนอนหลับลดปวดหัวไมเกรนลดกล้ามเนื้อเกร็งกระตุกแมกนีเซียมถั่วต่างๆที่หมอบอกไปอ่ะมีเมล็ดฟักทอง มีเกลือแร่ลดความดันสำหรับคนที่ความดันสูง แต่คนที่ความดันต่ำไม่ได้ไปทำให้มันต่ำกว่าเดิมนะครับคนเรามีหลอดเลือดสองแบบหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรหลอดเลือดแดงเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อครับหลอดเลือดดำไม่มีกล้ามเนื้อหลอดเลือดแดงมันมีกล้ามเนื้อที่จะยืดตัวหดตัวยืดและหลอดเลือดแดงเราเนี่ยมันใช้แมกนีเซียมในการคลายตัวแมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ที่คนขาดเสริมแมกนีเซียมขอเป็น chelate form ใครไม่มีกินลองดูสูตรหมอได้ พิมพ์ว่าแมกนีเซียมสูตรเครื่องดื่มลดความดันลดผอมลง ห้าถึงสิบ กิโล ถ้าคุณเลิกน้ำหวาน เลิกนมวัว เลิกน้ำอัดลม เลิกน้ำผลไม้ หรือลดให้น้อยที่สุดแล้วคุณมากินสิ่งนี้แทนชาเขียวนะครับโอชาดำนะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุด green tea แบบนี้นะแจ่มเลยมัทฉะออร์แกนิกอันเนี้ยแจ่มสุดต้องเป็นมัทฉะคาเทชินไอคาเทชินขมขมๆเป็นผงผงเนี่ยต้านมะเร็งสู้มะเร็งนะครับแล้วก็เร่งระบบเผาผลาญช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยทำให้หลอดเลือดคุณมันยืดหยุ่นได้ดีขึ้นด้วย ลดความเป็นอักเสบในหลอดเลือดใครดื่มไม่ได้ไปหาสารสกัดกินเอาหมอดื่มชาเขียววันละหนึ่งแก้ว และหมอเสริมชาเขียวสกัดวันละหนึ่งเม็ดก่อนเดินออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันใครยังไม่เคยเห็นนะใครยังไม่รู้จักก็พิมพ์ว่าชาเขียวนะครับสุดยอดผักช่วยกรดไหลย้อนลดไขมันเลวเพิ่มภูมิลดภูมิแพ้คือเห็ดแชมปิอองคริมินีพอร์โตเบลโลนะแชมปิอองคริมินีหรือว่าเนี่ยชุดผักชาบูแบบนี้นะแต่เอาน้ำใสพวกเนี้ยผอมเร็วความดันลงไม่เอาน้ำดำนะเอาน้ำใส เห็ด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 เนี่ยดีมากนะครับนะมื้อเย็นคุณกินยำเห็ดแกงเห็ดต้มเห็ดเห็ดอะไรก็ได้ที่คุณชอบเห็ดนึ่งไม่เอาย่างแล้วกันเนาะย่างมันอาจจะได้มะเร็งแถมเข้ามาแล้วเห็ดมีวิตามินดีถ้าคุณอยากผอมวิตามินดีต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบ แล้วถ้าจะให้ดีแบบผอมเร็วแล้วไขมันพอกตับกลัววิตามินดีที่ ห้าสิบ ขึ้นไปนะ ห้าสิบถึงแปดสิบ นาโนกรัม per milliliter และถ้าจะให้ดีคุณกินเห็ดกับถั่วหมักถั่วเน่านะคุณจะได้วิตามิน เค สอง ด้วยเจ้าวิตามิน เค สอง จะช่วยลดการเกาะหินปูนในหลอดเลือดคุณเป็นวิตามินที่ทุกคนต้องกินให้ได้ระดับที่ดีก็คือ ดี สาม และ เค สอง ซึ่งมีอยู่ในเห็ดกับถั่วหมักถั่วเน่าที่หมอบอกแล้วก็อาหารเสริมหมอกินทุกวันขอดูสูตร ดี สาม เค สอง พิมพ์ว่า ดี เค ถ้าคุณอยากผอมเร็ว ห้าถึงสิบ กิโลแล้วลดโอกาสเกิดเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตันคือลดการใช้น้ำมันพืชขวดสีเหลืองใช้ให้น้อยเอาแบบน้อยที่สุดผัดน้ำไม่น้ำมันถ้าคุณมีสูตรอาหารสีแดงของหมอนะคุณจะรู้ว่าหนึ่งในหมวดหมู่ก็คือน้ำมันพืชแล้วน้ำมันพืชมันไม่ดียังไงมันไม่ดีอย่างนี้ครับมันมีโอเมก้าหกสูงโอเมก้าหกเนี่ยมันอักเสบมันทำร้ายหลอดเลือดมันทำให้หลอดเลือดคุณมันอุดตันฉีกขาดแต่มันเป็นโดสที่ค่อยๆหยอดยาพิษให้คุณแล้วคุณต้องกินทุกวันเลยใครแบบชอบไข่เจียวฟูๆแล้วคุณยังมีพุงเยอะๆเป็นไขมันพอกตับคุณระวังให้ดีเลยน้ำมันพืชแปรรูปน้ำมันหมูได้ไหมนะถ้าเกิดจะทอดจริงๆน้ำมันหมูเนี่ยก็อาจจะดีกว่ามันเสถียรกว่าแล้วก็มันไม่แปรรูปมันไม่ได้ผ่านกระบวนการการใส่ความร้อนแต่ถ้าเอาให้ดีเลยนะโอเมก้าลดไขมันเลวโอเมก้าสามนะครับใครอยากได้ความรู้เพิ่มนะครับพิมพ์ว่าโอเมก้าเมนูลดพุงผอมง่ายๆ ห้าถึงสิบ กิโลคือปลาและเห็ดหน่อไม้ฝรั่งแครอทผักกิมจิอันเนี้ยโคตรดีแต่ข้าวขาวเนี่ยหมอก็จะพกข้าวคีนัว lentil ถั่วลูกไก่เมล็ดแฟลกซ์เมล็ดเจียไปกินเองปลาแซลมอนมันเป็น superfood หรือปลาทูน่าก็ได้นะปลาที่มีโอเมก้าสามสูงๆนะซึ่งปลาแซลมอนเป็นหนึ่งในนั้นการที่คุณไปกินปลาแทนพวกขาหมูแทนเนื้อแปรรูปอันนี้จะช่วยทำให้คุณอายุยืนได้แต่ไม่เอาทอดนะแล้วปลาแซลมอนมันมีกรดไขมันที่ต้านอักเสบต้านสมองตีบแตกอุดตันบำรุงสมองลดไขมันเลวก็คือไขมันโอเมก้าสามกินปลาแซลมอนมากขึ้นกุ้งปูเนี่ยดีแต่ไม่เอาทอดนะโอเมก้าสามอาจจะไม่ได้เยอะเท่าปลาแซลมอนโอเมก้าลดไขมันเลวหมอกินโอเมก้าสามเสริมทุกวันใครอยากศึกษาความรู้นะสูตรโอเมก้าสามพิมพ์ว่าโอเมก้าอยากผอมเร็วลดไขมันเลวคุณต้องลดความเครียดนอนให้ดีคุณผอมเร็วไขมันเลวลดการที่คุณนอนน้อยความดันก็จะสูงฮอร์โมนเครียดก็จะหลั่งเยอะการคุมน้ำตาลก็จะไม่ดีอิ่มยากหิวง่ายตะบะแตกและส่วนใหญ่เวลาคนเราตะบะแตกกินอะไรแป้งของทอดน้ำตาลดังนั้นนะคุณอยากผอมเร็วคุณอยากลดเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตันคุณไปนอนคุณไปลดเครียดไว้นั่งสมาธิมองธรรมชาติผ่อนคลายไม่ต้องเครียดหายใจลึกๆผมจะบอกเลยนะว่าการนอนเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอาจจะสำคัญกว่าการกินซะด้วยซ้ำนะครับนอนดีชีวิตดีถ้าคุณหลับยากชีวิตมีปัญหาแน่นอนเบาหวานหายากความดันลดยากความอ้วนลดยากผมแนะนำแบบนี้นะกินมื้อเย็นให้น้อยที่สุดมื้อแรกให้เยอะที่สุดลดน้ำตาลในมื้อเย็นกินเห็ดกินผักเสริมเมลาโทนินโดสไม่สูงจากพืชเออร์บาโทนินใครหลับยากเสริมเมลาโทนินธรรมชาติทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าเมลานะครับถ้าคุณอยากผอมเร็วพุงยุบหน้าเด็กไขมันพอกตับดีขึ้นเบาหวานดีขึ้นความดันดีขึ้นคุณ ลองทำ ไอ เอฟ นะครับ ลองกินช่วงอดช่วงนะครับ กิน สาม มื้อไม่จุกจิก พระอาทิตย์ตกหยุดกิน พระอาทิตย์ขึ้นค่อยกิน ระหว่างนั้นดื่มชาเขียว น้ำเปล่า น้ำแร่ กาแฟดำ หรือนะ apple cider vinegar เป็นอีกอันนึงที่ผมลืมพูด เอ ซี วี เนี่ยช่วยลดไขมันเลวได้นะครับ กินตอนช่วง fasting ดี หรือใครไม่รู้อยากมาเรียนกับหมอ หมอมีคอร์ส ไอ เอฟ ถ้าคุณเรียนหมดทุกบทคุณทำตาม โรคที่คุณมีจะหาย ความดันเบาหวานไขมันโรคอ้วนเนี่ยหายแน่นอน ถ้าคุณเรียนทุกบทส่งการบ้านแล้วทำตาม นักเรียนหมอที่เรียนทุกบทส่งการบ้านแล้วทำตามผอมหมดเลย แล้วผอมถาวรด้วยนะใครอยากมารู้ด้วยกันพิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับ ถ้าคุณอยากหน้าใสหน้าเด็ก ความดันดีหลับดี กิน cacao nibs นะครับ cacao nibs คือโกโก้แท้ที่เป็นเกล็ดไขมันดีสูงมาก หมอกินเล่นตอนเช้า แล้วตื่นเลย มันเป็นพลังงานธรรมชาติ มีไขมันดี มี resveratrol มีแมกนีเซียม มีกากใย มีพอลีฟีนอล มีฟลาโวนอยด์ cacao nibs จะเป็นเกล็ดให้จินตนาการเหมือน chocolate chip กับช็อกโกแลตผง cacao คือโกโก้แท้ ช็อกโกแลตคือโกโก้ปลอม cacao nibs คือช็อกโกแลตชิพแท้ cacao คือโกโก้แท้ เป็นสุดยอดอาหารฟื้นฟูหัวใจวาย ฟื้นฟูสมองตีบแตกอุดตัน และลดไขมันเลวช่วยนอนหลับกินเป็นยา แต่มันอร่อยมาก ผมบอกเลย เอาไปใส่เค้กก็ได้ ไปใส่โยเกิร์ตก็ได้ ผมเอาช้อนตักใส่มือโยนเข้าปาก เป็น superfood ที่ผมกินทุกวัน หมอมีสูตรพิมพ์ว่า cacao ขอทุกคนแข็งแรงไร้พุงผอมลง สิบ กิโล ผมหมอโอ๊คซูเปอร์ DoctorSixpack คุณนายครับ